พี่หมอเป็นไงบ้างเนี่ยพี่
เรื่อยๆวะแต่ว่าแกก็รู้อยู่ว่าพี่ชอบเล่นดนตรีมากกว่าแต่พ่อส่งพี่มาเรียนอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยเอาหน่าพี่ใจเย็น
ลูกรู้หรือเปล่า ว่าอาชีพพวกเนี้ย มันเอาตัวเองไม่รอด วันๆจะหาเงินได้สักกี่บาท
แต่พ่อที่ผ่านมาผมทำตามที่พ่อบอกทุกอย่างแล้วนะ มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวที่ผมอยากจะทำด้วยตัวเอง ผมอยากเป็นนักดนตรี
แกมันเห็นแก่ตัว มันบอกให้ออกไป
ก็ได้แต่พ่อจะได้เห็นว่าผมทำได้ เราจะโชว์สเต็ปให้ทุกคนได้เห็น
ปึ๊บ ยัง
แน่
My heart goes sha la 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 la, sha la la in the morning.
ขอโทษนะครับผมอยากกินนมเย็นครับ
อยากกินนมเย็น แต่เรามีนมอุ่นๆลองจับดูไหมคะ
นี่จับหรือเปล่า ขอโทษนะครับ อยากกินนมเย็นจริงครับเป็นแก้ว
อ่ะได้ค่ะเดี๋ยวไปปั่นให้นะคะ
ได้ครับผม ตลอด
แล้วเดี๋ยวพี่ครั้งหน้านี่ไปคอนเสิร์ตที่ไหน
ไป LA
อ๋อฟินเวอร์
แต่แบบโอ้ย
ทำไม ยังไงอ่ะคุณก็หนีฉันไปไม่พ้นหรอก เพราะฉันน่ะ อัดคลิปของคุณไว้เรียบร้อยแล้ว
ฮะ เฮ้ย ทำไมคุณทำแบบนี้กับผมอ่ะ
ก็ที่ฉันทำไปอ่ะ เพราะฉันรักคุณนะคะพี่
แต่ผมไม่ได้รักคุณนี่
ก็ได้งั้นฉันจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าคนที่อยู่ในคลิปอ่ะเป็นใคร <laughs> ทุกคนมาดูนี่เร็ว
เฮ้ย
ว่าคนในคลิปเป็นใคร
แล้วน้องจะเลือกใคร
ขอโทษนะครับ ผมเลือกใครไม่ได้จริง เพราะว่าตอนนี้ ผมรู้แล้วไอ้สำคัญที่สุดสำหรับผม
ไม่ขอลายเซ็นศิลปินเขาหน่อยอะ เฮ้ย เซ็นให้พ่อหน่อยมา
ขอโทษนะพ่อ